นี่ก็ปิดงานก่อน
ครับสวัสดีครับนี่เจจะมาแล้วเนี่ยสถานตัวซ่อมตู้เย็นนะครับ PANASONIC INVERTER นะครับมีปัญหา PANASONIC INVERTER รุ่นนี้นะครับ รุ่น NR-B37MV2 นะครับเนี่ย ที่หลอดไฟก็จะกระพริบนะครับ ไม่เย็น พัดลมไม่หมุน บางทีก็จะเย็น ลูกค้าเสียบปลั๊กอยู่ แต่ที่อยู่ด้านหลังมันออนได้บ้างไม่ได้บ้างนะ เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับคอมเพรสเซอร์อย่างนี้ เบอร์อะไรวะ โอ้โดนน้ำ เสียงรีออนรีเลย์ออนนะ เบอร์เท่านี้เท่าที่ยังเหลือนะครับ จากกระแสเสียงรีเลย์ on นะครับ ตอกแตกตอกแตก on แล้วก็ตัด on แล้วก็ตัด ครับว่ารุ่นเท่าไหร่330ไมโคร400โวลต์นะ เสียงรีเลย์ on ตัดต่อตัดต่อนะครับ IC Power Module ก็เบอร์นี้ A6805M เดี๋ยววัดไฟดูนะขึ้นกระแสนะครับ10เวลาออนนะ 0.12 นะครับ ตั้งมิเตอร์ AC ดูนะครับ ไฟเข้า AC 240 โวลต์นะครับ ไอ้12 โวลต์
เสียไหมเอาไว้เป็นหลักฐาน
ขาออก
แล้วก็ถามว่าอีกอันน่ะ อีกอันทำไมไม่เอามาด้วย หรือว่าไม่เกี่ยว
241ดำแดงเข้าตรงนี้ ไอ้ดำขาว อ่อนแล้วก็ตัดนะเดี๋ยว ค่อยไล่วัดดูแรงไฟกัน เอาไฟ DC กันนะฮะตรงนี้3ตรงบิดไดโอดนี่นะ มาหรือยัง DC 300 316ก็จ่ายนะ ดูไฟสวิตชิ่ง
โชคดีครับ
เช็คไฟ DC จากนี้นะ
เด็กสมัยนี้เวลาพังเขาก็มาวางไว้หน้าห้อง
ครับ
ให้พ่อจัดการ ของพ่อเองก็พังอยู่ในห้อง
ไฟ13 34 โวลต์ IC ก็จ่ายนะ
พอได้ไหม
ได้ครับดีเลยครับ
เดี๋ยวเอาน้ำให้กินเดี๋ยวลงไปแป๊บนึงก่อน ช่างชุดนั้นมานี่ยังเล่น น้ำแข็งหมดตู้แล้ว
ครับ
สงสารแกแกร้อนแกวิ่งขึ้นวิ่งลง
เสียงรีเลย์
อ้วนเนาะ
on off on off นะครับเดี๋ยวตัวไหน ใน3ตัวนี้นะครับ AC switching กับเบอร์นี้นะครับ W6765 ISTR นะครับ WG W6765 เพื่อใครต้องใช้ ถอดปลั๊กแล้วครับ เดี๋ยวจะถอดมาวัดเช็คเลย แล้วก็เดี๋ยววัด ไฟรีเลย์ตรงนี้ดูนะ ตัวนี้ มองไม่เห็นอีกอ่ะ โอ้ย ข้างล่างก็ยังไม่เห็นอีก นั่งตักแตกตักแตกอยู่นะ เป็นตัวแรกเลย 2.6 เนี่ยมันก็ทำงาน ขึ้นขึ้นลงลง ตัวที่สองเนี่ย ตัวนี้นะ โซน เป็นของอันนี้หรือเปล่าหลอดไฟ เกี่ยวกับเซตนี้หรือเปล่า กดสวิตช์ก็ยังตัด
ถ้ารดน้ำจะฟื้นไหม
ลองแกะสวิตช์ดูหรือเป็นที่สวิตช์ เราถอดขาสวิตช์ประตูออกก็ยังเป็นนะ
ใช่วงจรปิดไปแล้วล่ะ
หรือว่ามีปัญหาตัวล่าง
แป๊บเดียวไปประมาณสัก10 นาทีมดกลับมาแล้ว
ถอดสวิตช์ตัวนี้ก็ยังตักแตกตักแตกเหมือนเดิมนะครับ ครับไม่ต้องไล่ดูวงจรแล้วนะครับ ถ่ายไว้นะครับ ดูกี่ลองดูซีดประตูแล้วก็ ตัวนี้น่าจะเป็นสายฮีตเตอร์นะ ฮีตเตอร์กับเทอร์โมฟิลหรือเปล่าไม่แน่ใจ ก็ถอดรอยสายก็ยังตัดนะครับ เดี๋ยววัดเทียบ220โวลต์ดู วัดเทียบ242โวลต์นะครับ โปรเจกต์อะไรสักอย่างนะ วงจรนี้ต้องใช้มือถือซูมนะครับ ซ็อกเก็ตคอน7นี่นะ ชมพูขาว ดูวงจรนะครับ CON7 นะครับ ชมพู ชมพูเข้าฮีตเตอร์แล้วก็เข้าเทอร์โมฟิวส์ ต่อกับดำ ขาวก็เป็นฮีตเตอร์เหมือนกัน ดำถึงกันหมดนะครับดำพ่วงกัน เราจะมีฮีตเตอร์เล็กอีกอันหนึ่ง สีขาว เกี่ยวกับระบบละลายน้ำแข็งในชุดนี้ โอเควัดต้องมีโอห์มนะถอดซ็อกเก็ตไปแล้ว ซ็อกเก็ตนี้นะครับ วัดเทียบกับดำต้องมีโอห์ม ตั้งมิเตอร์ดิจิตอลวัดนะครับ จับดำเป็นหลักนะครับ นี่ เดี๋ยว ดำหรือไดโอดนั่นนะ โอห์มแล้วกันเนี่ย ดำน้ำเงินไอ้ดำฟ้า 309 โอห์มนะครับฮีตเตอร์ ดำชมพู 263 โอห์ม ดำขาว 15K ก็ขึ้นหมดเนี่ย ก็ไม่ขาดนะ ตัวนี้เกี่ยวกับฮีตเตอร์ แล้วก็ไม่ขาดนะครับ วัดแล้วไม่ขาดนะครับ 15K สีขาวนี่จะเป็นฮีตเตอร์อันเล็กนะครับ เป็นขดฮีตเตอร์เล็กๆอันนี้เป็นเส้นใหญ่ ฮีตเตอร์ปกติหมดนะ ลองวัดดูไฟนะครับเนี่ย ตรง IC 5 โวลต์นะ ขึ้นขึ้นลงลงนะ ไฟไม่นิ่งนะครับ ออก IC ก็ 2.3 2.36 ว้า นี่วัด AC อยู่นี่ว่ะ บวกลบบวกลบ ไฟไม่นิ่ง IC อะไร778แล้วนะ 05A นะ ไฟ15โวลต์ก็ปกตินะ เป็นเพราะอะไรนะ วิธีการสันนิษฐานชุดไฟ5โวลต์หรือ12โวลต์น่าจะมีปัญหานะ12โวลต์ on relay แต่ว่า5โวลต์เป็นคำสั่ง อะไรดูอีกทีครับ ลองเปลี่ยน C ก็ไม่หายนะครับ ลองเปลี่ยน IC ดูนะครับ ตำแหน่ง IC 205 ดู มันไฟมันสวิงนะครับ 67 69 ดู เอาเกี่ยวกับ65เดี๋ยวลองดู ในกล่องมีไหมผม แล้วไม่มีนะครับ เป็น STR คนละเบอร์กัน ที่มี67ที่มี6352คนละเบอร์ครับ มีแต่คนละเบอร์ STR เหมือนกันนะครับ63 67ใช้กันไม่ได้นะ ขาไม่เหมือนกัน63มัน5ขาอันนี้มัน6ขา เป็นเบอร์อะไรแล้วไปไล่ดูที่ห้องดูอีกทีครับ